ฟังเสียงร้องไห้จากทางสายโอ้ยปวดใจนำเด้พี่น้องเอ๋ยเนาะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วปลดปล่อยเด้อปลดปล่อยได้มาระบายกับยายจ๋าแล้วก็ขอให้มีพลังกำลังใจ คำเดียวเลยที่สิเว้า ฮักเจ้าของหลายๆนะคะ เนาะยามทุกข์ยามยาก ยามลำบากยามเจ็บป่วย สุดท้ายเฮาก็ต้องพึ่งตัวเองพี่น้องจ๋า นะคะสิ่งที่ผ่านมาฟ้าวปล่อยวางให้ไหว อย่าเก็บซ้ำเก็บความรู้สึกเจ็บปวดในหัวใจให้มันทำร้าย ร่างกายจิตใจเจ้าของ ด้วยความคิด ที่วนไปเวียนมานะคะ เนาะ อืมก็ขอบคุณขอบคุณที่เลือก มาระบายกับยายจ๋า เนาะก็หวังว่าที่ทำให้มีพลังกำลังใจ แล้วให้ได้เห็นว่า บ้านของยายจ๋าเนาะไม่ว่าทางเพจหรือ YouTube เนาะ อ่ามีพี่น้องที่เจ็บปวด นะคะประสบการณ์คือยังเฮา เพิ่นยังปล่อยวางได้ เพิ่นยังหาทางออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าน้องสิมีทางออก เนาะขอให้โชคดีต่อไปนี้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ตอบแทนความดีที่เราทำไว้เนาะผ่านพ้นวิบากกรรม